สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel พูดถึงเรื่องของบอยศิริชัยนะล่าสุดนะครับก็ได้ยินข่าวแว่วๆมานะว่าจะออกซิงเกิลเดี่ยวแล้วนะครับเป็นซิงเกิล ที่มีความหมายมากๆส่งท้ายปีไปเลยนะครับ บอยศิริชัยเนี่ยเขาหยิบจับอะไรก็มีแต่ เฮงๆปังๆเรียกได้ว่ามีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นสำหรับผู้ชายคนนี้บ่อยครั้ง แล้วสิ่งที่บอยศิริชัยได้ทำให้กับมิตรแฟนเพลงก็ทำออกมาจากใจนะครับเป็นเรื่องราวดีๆที่แฟนๆเพลงจะได้ ฟังบทเพลงดีๆโดยบอยศิริชัยเนี่ยเขาก็ แต่งร้องเองด้วยนะกับซิงเกิล9ปีหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เรียกได้ว่าจัดเต็มไม่แผ่วเลยสำหรับบอสบอยศิริชัยใจเกินร้อยนะที่เตรียมปล่อยซิงเกิลที่มีความหมายลึกซึ้ง ฉลอง9ปีหมอลำใจเกินร้อยนะครับตอบแทนขอบคุณน้ำใจแฟนๆก็คือตอบแทนแฟนคลับมิตรรักแฟนเพลงนะครับที่รักแล้วก็ศรัทธาติดตามหมอลำใจเกินร้อยอย่างเหนียวแน่นอย่างเนืองแน่นนะในครั้งนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันดีมากๆเลยสำหรับการคืนกำไรนะครับการให้สิ่งดีๆกลับคืนไปนะชื่อซิงเกิลนะครับ9ปีหมอลำใจเกินร้อยที่บอยศิริชัยแต่งเองร้องเองทุ่มเทด้วย จิตวิญญาณของเขาเลยนะครับเรียกได้ว่าร้องด้วยจิตวิญญาณของการเป็นนักร้องตลอดที่ทำงานมานะทำอยู่ในสายอาชีพหมอลำมาจากประสบการณ์ รวมแล้วก็เอามาสะสมเนาะ ก็ได้เอามาแต่งเพลงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น เรื่องดียามดีนะที่เราจะได้ยินเสียงร้องเพลงเพราะๆนะครับเป็นร้องที่ออกมาจากใจของผู้ชายคนนี้นะ แล้วก็ขอบคุณนะครับศรัทธาที่เมตตาให้ความเชื่อใจขอบคุณนะครับขอตอบแทนด้วยผลงานใหม่สุดวิไลด้านการแสดง แคปชั่นจากบอสบอยนะครับเขาก็กล่าวมาข้างต้นนะครับว่าขอบคุณศรัทธาที่เมตตาให้ความเชื่อใจขอตอบแทนด้วยผลงานใหม่สุดวิไลด้านการแสดง นะครับ9ปีหมอลำใจเกินร้อยนะเพลงที่แต่งจากจิต ใต้สำนึกจิตวิญญาณ ศาสตร์และศิลป์นะครับจิตวิญญาณของบอยศิริชัย ไม่เท่านี้นะครับบอสบอยติวเข้มน้องๆหมอลำด้วยนะที่ร้องในอัลบั้มนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตารอรับชมเพลงเต็มได้เลยในอัลบั้ม9ปีหมอลำใจเกินร้อย เร็วๆนี้นะก่อนปีใหม่เนี่ยได้ฟังแน่นอนบอกเลยว่า เพลงต้องออกมาสมบูรณ์แบบแน่นอนเพราะว่าเขาร้องออกมาจากใจนะครับแล้วก็ อ่ะแล้วก็กว่าจะออกมาสำเร็จแต่ละเพลง อาจารย์จักรีอบมานะครับเขาก็ดูแลในส่วนของการควบคุมในการที่ศิลปินบอยศิริชัยเนี่ยได้ ร้องเพลงเข้าห้องอัดนะตรงนี้ด้วยนะครับ ควบคุมบอยร้องเพลง 9 ปีหมอลำใจเกินร้อย คือความคุณภาพนะได้ยินชื่อก็ขนลุกแล้วนะครับ อาจารย์จักรีอบมานะ เป็นการควบคุมการร้องนะในการร้องเพลง 9 ปีหมอลำใจเกินร้อย คือเน้นคุณภาพจริง ๆ นะครับ บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆ และนี่คือ ผลงานคุณภาพของบอยศิริชัย เป็นผลงานน้ำดีที่จะส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ แล้วก็เป็นการ ร้องเพื่อขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณมิตรแฟนเพลงที่ให้ใจ ผู้ชายคนนี้มาโดยตลอด ขอบคุณที่ แฟนๆเพลงมีน้ำใจกับหมอลำใจเกินร้อย ขอบคุณที่รักและศรัทธาติดตามอย่างเหนียวแน่นนะครับนะย้ำนะครับ ชื่อซิงเกิล 9 ปีหมอลำใจเกินร้อย ยังไงก็ติดตามให้ได้นะ เพราะว่าบอยเนี่ยเขาแต่งเองด้วยร้องเองทุกอย่างนะครับนะเรามาฟังเสียงร้องมาพร้อมกันก่อนสิ้นปีใหม่นะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ